สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ รีวิว Style Ball ในคลิปนี้ผมจะมารีวิวตัว SH Figuarts IZU นะครับผม ซึ่งเป็นสินค้า Limited P Bandai ที่ต้องมีกล่องน้ำตาลแบบนี้ด้วยนะครับ วางจำหน่ายเมื่อเดือน 12 ปี 2020 ในราคา 6,600 เยนนะครับผม ในส่วนของหน้ากล่องก็จะเป็นตัว figure นี้นะครับ มีชื่ออิสุด้วยนะครับผม ด้านข้างข้างหนึ่งนะครับ อีกข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็ด้านหลังฉากแอคชั่นต่างๆนะครับผมสำหรับคลิปอื่นๆที่ผมเคยรีวิวไปนั้นสามารถเลือกดูได้ที่ playlist เลยนะครับ ส่วนรูปภาพนิ่งเลือกดูได้ที่ Facebook Page Review Style Ball รวมถึงถ้าใครชอบสไตล์การรีวิวผมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปแกะดูกันเลย ภายในกล่องนะครับจะให้คู่มือมาให้ด้วยนะครับ ในส่วนของตัว figure นะครับผมหน้าที่ผมได้มาถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับ แล้วก็จะมีการไฮไลท์สีผมตรงส่วนด้านหลังด้วยนะครับผม ส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนแยกต่างหากนะครับ ส่วนที่เป็นสีเขียว โดยสำหรับชุดยูนิฟอร์มสีขาวเนี่ยจะออกเป็นโทนเหลือบมุกหน่อยๆนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกึ่งเมทัลลิกเงาๆนะครับ รวมถึงตรงกระโปรงด้วยนะครับผม ส่วนสีดำก็จะเป็นดำด้านนะครับ ส่วนของรองเท้าตรงส่วนนี้ก็จะเป็นคล้ายๆส้นสูงนะครับผม แต่ว่าติดตรงนี้เข้ามาเพื่อให้ยืนได้ง่ายด้วยนะครับผม ส่วนของด้านหลังนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็นตัวสัญลักษณ์ฮิวมาเกียด้วยนะครับผม ในเรื่องของจุดขยับนะครับ เริ่มจากตรงส่วนหัวครับ จะสามารถหมุนได้นะครับผม แล้วก็มุมก้มครับ เงยครับ แต่ว่าจุดขยับตรงส่วนหัวเนี่ยกับคอเนี้ยมันจะมีการขยับที่จำกัดนะครับ เนื่องจากว่า ตรงคอเสื้อตรงส่วนนี้จะเป็นพลาสติกที่มีแบบแข็งนะครับผมจะทำให้ขยับได้น้อย ต่อมานะครับ ส่วนที่เป็นจุดขยับตรงของหัวไหล่นะครับผมกับตัวลำตัว เราสามารถโยกไปมาอย่างนี้ก่อนได้นะครับ เพื่อขยับตรงส่วนแขนเสื้อสีเขียวตรงส่วนนี้ได้นะครับผมอีกทั้งสามารถกางมาด้านข้างได้นะครับ แล้วก็สามารถยกได้นะครับผมตามแนวแกนขยับของมันนะครับ ข้อศอกนะครับจะสามารถงอได้แค่นี้นะครับ แล้วก็ยังสามารถหมุนตรงส่วนนี้ได้ด้วยนะครับ ต้นแขนก็สามารถหมุนได้อย่างนี้นะครับผม ส่วนของมือนะครับจะสามารถหมุนได้นะครับแล้วก็สามารถขยับขึ้นลงตามรอยประกบตรงส่วนนี้ได้โดยข้อต่อตรงส่วนหัวไหล่ข้อศอกแล้วก็ตรงข้อมือตรงส่วนนี้นะครับจะเป็นลักษณะที่เป็นครึ่งวงกลม2วงแล้วก็คล้ายๆน็อตยึดนะครับผม ส่วนของลำตัวนะครับเวลาเราจะขยับอย่างง่ายๆแนะนำให้จับตรงช่วงต้นขาตรงส่วนนี้นะครับเราก็จะสามารถหมุนได้นะครับแล้วก็สามารถก้มได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็เงย มุมเงยจะได้ ไม่มากเลยนะครับหรืออาจจะไม่ได้เลยนะครับผมเพราะเนื่องจากว่าเสื้อคลุมตรงส่วนนี้นะครับจะ เป็นชิ้นส่วนตายมาเลยนะครับผมจะมีจุดขยับให้เราเห็นแค่ตรงนี้นะครับ ตรงส่วนของกระโปรงเนี่ยจะเป็นพลาสติกแบบอ่อนนะครับผมเป็นแบบยางอะไรอย่างนี้นะครับ ช่วงต้นขาเราจะสามารถยกได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปทางด้านหลังนะครับ เราไปด้านข้างนะครับผม นี่นะครับต้นขาจะสามารถหมุนอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ ต่อมาครับเข่านะครับ ต่อมาครับข้อเท้าครับผมหมุนได้นะครับ สามารถดันขึ้นได้แล้วกดลงได้ขนาดนี้เลยนะครับ แล้วก็สามารถหมุนตามแนวของตัวแกนตรงส่วนนี้ได้ด้วยนิดนึงนะครับผม ส่วนของปลายรองเท้าสามารถดันขึ้นได้นะครับแล้วก็ออกแบบมาให้มีตัวฐานตรงส่วนที่คล้ายๆส้นสูงตรงส่วนนี้ด้วยนะครับผมจะทำให้เราสามารถยืนได้ง่ายขึ้นนะครับ ในส่วนของใบหน้าที่ให้มาเพิ่มนะครับผมจะให้มาอีกหนึ่งหน้าเป็นหน้าแบบยิ้มนะครับส่วนวิธีการเปลี่ยนใบหน้าก็ดึงตรงผมส่วนด้านหน้าออกมานะครับผม นี่นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาใบหน้าเก่าออกนะครับ หน้ายิ้มเข้าไปใหม่ครับผม แล้วก็ใส่ส่วนนี้เข้าไปนะครับ ก็จะได้แล้วนะครับผมสำหรับการเปลี่ยนใบหน้านะครับ ในส่วนของมือที่ให้มาเปลี่ยนนะครับผมจะมีทั้งหมด2คู่นะครับผมเพิ่มต่างหากนะครับแล้วก็ข้างนี้จะใช้สำหรับถือตัว Attack Caliber นะครับผมที่เป็นในรูปแบบของกระเป๋านะครับแล้วก็มือแบบประกบกันโดยที่ยังใส่ใจในรายละเอียดของสีเล็บด้วยนะครับตรงตามในหนังเป๊ะเลยนะครับรวมถึงสัญลักษณ์ตรงฝ่ามือตรงส่วนนี้ด้วยนะครับหลังมือนะครับผม นี่นะครับ ในส่วนของ Attack Caliber ในรูปแบบกระเป๋าที่ให้มานะครับผม จะไม่สามารถขยับได้นะครับ นี่นะครับจะมีการใส่สีเหลืองนีออนเข้ามานะครับ ตัดกันอย่างเด่นชัดนะครับ แล้วก็มือนะครับผมสำหรับใส่กับ ZeroOne นะครับ โดยสรุปสำหรับความคิดเห็นของผมสำหรับตัวนี้นั้น ข้อเสียอันดับหนึ่งนั่นก็คือในเรื่องของการสกรีนใบหน้านะครับผมที่จะมีโอกาสผิดพลาดได้ตามที่เราเคยเห็นตามกลุ่มเมืองนอกที่ โพสต์กันนะครับผมในเรื่องของจุดขยับก็จะค่อนข้างจำกัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรงคอเสื้อตรงส่วนนี้นะครับผมเสื้อคลุมตรงส่วนภายนอกนะครับ แล้วก็กระโปรงนะครับ เวลาเราจะขยับเราจะต้อง ระวังดีๆด้วยนะครับ ไม่ต้องฝืนมากเกินไปนะครับผม ในส่วนของการลงสีถือว่าทำออกมาได้สวยงามตรงตามในหนังเลยนะครับผมก็อยากให้ระวังในเรื่องของแสงนะครับผมกับ อุณหภูมินะครับ อาจจะทำให้ส่วนที่เป็นสีขาวมุกตรงส่วนนี้ออกเหลืองได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับ อีกทั้งของอื่นๆที่ให้มาภายในกล่องนะครับ ถือว่าให้มา ไม่มากไม่น้อยไปเลยนะครับผม อีกทั้งถ้าใครอยากได้ Attack Caliber โหมดกระเป๋านะครับ สามารถต้องซื้อจากตัวนี้เท่านั้นนะครับ อีกทั้งยังมีมือเปลี่ยนมาให้อีกหนึ่งข้างของ ZeroOne นั่นเองนะครับผม สำหรับใครที่ชอบสไตล์การรีวิวแบบผมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ